การกลับมาของที่สุดของเครื่องเสียงรถยนต์ในรอบ สิบเจ็ด ปีของ Alpine F Number วัน ที่คราวนี้มาเซ็ตใหญ่ราคาเฉียด หนึ่ง ล้านบาท สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ หลายคนคงคุ้นผมกับคำว่า Alpine Society นะครับ ตอนนี้ผมมาเปิดร้านเครื่องเสียงของตัวเองชื่อว่า Humming Car Studio อยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ และแน่นอนชุดเครื่องเสียงของ Alpine ยังคงเป็น line up สินค้าหลักของร้านผมอยู่เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารที่น่าตื่นเต้นของคนในวงการเครื่องเสียง และคนที่รักเครื่องเสียง Alpine เพราะว่าปีนี้ Alpine F Number one Status Generation ที่ สาม ได้กลับมาแล้วครับ เรียกว่ามีความยิ่งใหญ่มากรอคอยกันถึง สิบเจ็ด ปีกันทีเดียวนะครับผม คือถ้าย้อนกลับไปแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของ Alpine เอฟ วัน Status คือออกแบบชุดเครื่องเสียงที่เป็นที่สุดเพื่อให้ได้เสียงที่ดีในแต่ละยุคนะครับ เรียกว่าอัดแน่นทุกเทคโนโลยีเนี่ยแล้วก็มีมูลค่าที่สูงนะครับ ใครเล่นเครื่องเสียงจะชอบมาก ถ้าย้อนกลับไป Generation ที่หนึ่งเนี่ยเป็น ซี ดี เอ เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ ยุคนั้นก็คือเป็นการเล่นในหมวดของ ซี ดี นะครับ มี processor ขนาดใหญ่นะครับ มาเป็นเซตตัวแรกเลย พอ Generation ที่สองนะครับ ก็คือ ดี วี ไอ เก้าเก้าเก้าศูนย์ ก็มาในยุคของความที่เป็นมัลติมีเดียแบบ Surround Sound ทำเป็นเสียงรอบทิศทางได้นะครับ ฟังเสียงเป็น ดี วี ดี Audio ในยุคนั้น ก็จะมาพร้อมกับตัวตัว เอ่อ ดี เอส พี ย่อลง แต่ว่ามีขนาดใหญ่ส่วนของ Amplifier ขนาดมหึมา มีลำโพงมาเป็นแพ็กเกจเซตนะครับ ตอนนั้นยังเชิงๆว่าตัวลำโพงสามารถแยกใช้ข้างนอกได้นะครับ แต่ว่าใน Generation ที่ สาม ที่มาใหม่เนี่ย เรียกว่ามาแบบ full set ที่เป็นลักษณะของการแบบพกพาได้ แล้วก็มาฟังบนรถได้ มาเป็นในยุคของ High Resolution ที่ไปถึง สามสิบสอง บิตทีเดียวครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ Alpine เอฟ วัน Status ใน Generation ที่ สาม นะครับ จะมีอุปกรณ์อยู่ในแพ็กเกจมาเป็นเซตไม่สามารถแยกได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ตัวแรกที่เห็นคือลักษณะเหมือน DAP เนี่ยครับมา หนึ่ง ตัวก่อนนะครับ ตัวที่ สอง จะเป็น Head Unit นะครับ ตัวที่ สาม จะเป็น ดี เอส พี ตัวที่ สี่ จะเป็น Power Amp ตัวสุดท้ายคือชุดลำโพงเป็นแบบ โฟร์ way นะครับ คือด้วยคอนเซปต์ของ Alpine F Number one Status เนี่ยครับ คือเป้าหมายคือเรื่องของการที่ต้องการให้สามารถฟังเพลงได้คุณภาพดีที่สุดในแต่ละยุคสมัยนะครับ คือซอสไฟล์ที่ดีที่สุดนะครับ เครื่องเล่น เครื่องอ่าน และการส่งถ่ายข้อมูลที่สมบูรณ์แบบไม่เกิดการสูญเสียเพื่อให้ถ่ายทอดออกมาเรื่องของคุณภาพเสียงได้แบบเหมือนต้นฉบับมากที่สุดนะครับ นั่นคือเป้าหมายของการออกแบบ Alpine เอฟ วัน Status นะครับ คือคอนเซปต์ตัวแรกเลยคือ First Full Resolution Car Sound System โห นี่คือครั้งแรกครับ ที่เรียกว่า Full Resolution ทั้งระบบนะครับ แล้วก็เป็น High Resolution Full Spec Sound System ที่เกิดขึ้นบนรถนะครับ คือตัวนี้คอนเซปต์ของของข้อมูลคือต้องการถ่ายทอดนะครับข้อมูลเช่นเหมือนการบันทึกในระดับของสตูดิโอที่ไปถึงที่ สามสิบสอง บิตที่ สามร้ อยแปดสิบสี่ กิโล hertz นะครับ ถ้าเทียบกันง่ายๆคือในสมัยก่อนเป็น ซี ดี เนี่ยครับ คุณภาพข้อมูลเนี่ยนะครับ ตัวที่ Alpine รองรับ สามสิบสอง บิตเนี่ยจะมีคุณภาพที่สูงมากกว่า สิบเจ็ด เท่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครฟัง High Res แบบ ก่อนหน้านี้ที่ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโล hertz เนี่ยก็คือจะมากกว่า ซี ดี ประมาณ หกจุดห้า เท่านะครับ คือการที่เรามีตัว bitrate ที่สูงเนี่ยนั่นหมายความว่าตัว bitrate เนี่ยมันจะทำงานได้กว้างนะครับคำแรกคือกว้างก่อนอ่าตัวบิตเนี่ยบิตคือกว้างนะครับ แต่ว่า bitrate เนี่ยเมื่อมันมีความถี่มีความละเอียดมากๆ hertz มันยิ่งละเอียดปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะได้ย่านความถี่ที่กว้างนะครับและมีความละเอียดยิบมากๆทำให้เราได้รายละเอียดของเสียงที่มีความไพเราะและมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับผมทีนี้ในส่วนหลักๆก็คือวิธีคิดของเขาคือการที่จะต้องมีการเล่นด้วยซอสที่ดีเยี่ยมแล้วเนี่ยแต่ในองค์ประกอบของการเคลื่อนไหวของตัวดิจิตอลเนี่ยจะต้องมีการที่ต้อง ให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดข้อมูลนะครับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ไปส่วนของการที่ทำให้เรื่องของคุณภาพเสียง และก็มาตกเรื่องของมิติเสียงนะครับเพราะว่าในรถยนต์เนี่ยมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านที่เราจะนั่งมีสเตอริโอเราสามารถจัดเวทีนั่งตรงกลางได้นะครับนั่นก็คือคอนเซปต์ของการออกแบบตัว F number one status หัวข้อแรกเลยครับก็คือ perfect synchronization อันนี้สำคัญมากนะครับก็คือว่าโดยปกติแล้วอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยจะมี clock ของตัวเองนะครับเวลาเราส่งข้อมูลกันเนี่ยครับบางทีมันก็จะอาจจะไม่สัมพันธ์กันเกิดการเหลื่อมกันได้ ฉะนั้น Alpine เลยทำ Master Clock ขึ้นมาทำให้อุปกรณ์ สอง ชิ้น ที่ส่งข้อมูลกับตัวรับข้อมูลเนี่ยทำงานสอดประสานเรียกว่า Master Clock ทำให้เราได้เสียงที่มีความแม่นยำนะครับที่แบบว่าสอดประสานอย่าง สามสิบสอง บิต สี่ร้อยแปดสิบสี่กิโล hertz เนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์แบบมากๆครับ ถ้าดูจากรูปภาพประกอบเลยจะเห็นเลยว่าตัว Head Unit กับ Digital Processor ทั่วไปเนี่ยมันจะเกิด clock มันจะเกิด jitter distortion อยู่บ้างนะครับ ฉะนั้นมันก็จะเกิดการเหลื่อมนะครับไม่มีความเป๊ะแม่น แต่พอ Alpine ทำคอนเซปต์ตัว Master Clock ในอุปกรณ์แล้วนั่นทำให้เกิดความแม่นยำทำให้ถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ตัวต่อไปนะครับคือ โอ ซี เอ็กซ์ โอ Duculon นะครับ Crystal Oscillator นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่อยู่ในตัวของ Master Clock จะมีอยู่ สอง ส่วน สอง ชิ้นนะครับ อยู่ข้างใน เหตุผลคือเวลามันเกิดความร้อนในการทำงานนะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดการสูญเสียของคุณภาพเสียง มันจะมีอุปกรณ์ตัวนี้เข้ามาเพื่อ ควบคุมนะครับการทำงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงอยู่ในระบบนะครับ เรียกว่าทำให้การทำงานเมื่อสตาร์ทเครื่องมันเกิด warm แล้วการทำงานเนี่ยไม่เกิดความสูญเสียนะครับในการถ่ายทอดข้อมูลจากตัวเล่นไปหาตัว ดี เอส พี นะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือเป็น การใส่ ดี เอส พี ที่แบบเรียกว่า Super High End เนี่ยเข้าไปถึง สี่ ตัวครับทีนี้แน่นอนนะครับว่าบนรถนะครับเราจะไม่เหมือนอยู่บนบ้านฉะนั้นลำโพงมีระยะที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการเคลื่อนตัว เพราะฉะนั้นบรรยากาศมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ดี เอส พี เนี่ยจะทำงานในส่วนของการควบคุมเสียง แล้วก็สามารถทำให้เสียงเนี่ยมาถึงหูของเราได้อย่างมีความแม่นยำ โดยหน่วยประมวลผลเนี่ยทำงานเร็วมากๆ เรียกว่าเร็วสุดๆเลยครับหนึ่งกิกะเฮิรตซ์ที่ หกสิบสี่ บิต คือพอมันต้องการส่งถ่ายข้อมูลขนาดใหญ่อะครับเพื่อให้มันทำงานได้อย่างทันที และก็การที่มันสามารถสอดประสานข้อมูลกันได้เป๊ะเนี่ย ความเร็วความแรงของการคำนวณเนี่ยมันต้องสำคัญมากๆ เพื่อให้เราสามารถได้เสียงที่มีองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันทับซ้อนกันพอดีเป๊ะและแม่นยำมากครับ จุดต่อมาเรื่องของการถ่ายทอดเสียงนั่นก็คือลำโพงนะครับ Alpine ให้มาเป็นซีรีส์แบบ โฟร์ way มี Tweeter Midrange Woofer แล้วก็ Subwoofer นะครับ เรียกว่ามาให้ครบทุกย่านความถี่ครับ Alpine เลือกใช้ Carbon Fiber Reinforced Plastic นะครับ สามารถทำงานถ่ายทอดเสียงได้อย่างนิ่ง แล้วก็มีคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมนะครับผม และหัวใจสำคัญนะครับในการส่งถ่ายข้อมูลคุณภาพเสียงสูงนี้ออกสู่ลำโพงเนี่ยนั่นคือ Power Amp Alpine ได้ใส่ชุดชิปอุปกรณ์ตัวที่เกรดพรีเมียมสุดๆ ที่เป็นรหัสที่ชื่อว่า Muse ศูนย์ห้า ลงไป เพื่อให้สามารถทำงานนะครับ แล้วถ่ายทอดเสียงต่างๆ ที่คุณภาพเสียงเนี่ยออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ หลังจากดูเทคโนโลยีในการถ่ายทอดคุณภาพเสียงขั้นสูงของ Alpine F Number One Status ไปแล้ว เรามาดูในชุดอุปกรณ์กันครับ ตัวแรกนั่นคือ ดี เอ พี เจ็ดเก้าศูนย์เก้า ครับ เขาให้ชื่อว่า Digital Audio Player ครับ ตัวนี้ครับเป็นแบบ Portable Device หรือ แดป นะครับ ถ้าใครเห็นหน้าตานะครับ แล้วเป็นคนเล่นในส่วนของการใช้ แดป ในบ้านเนี่ยคุ้นเคยแน่นอน นี่ก็คือ เอ เค เอส พี หนึ่งพัน เอ็ม นี่แหละครับ Alpine co-brand กับ เอ เค ในการผลิตตัว แดป ตัวนี้เอามาใช้บนรถนะครับ ถ้าที่ผมดูสเปคแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างเป็น เอส พี หนึ่งพัน เอ็ม แบบเดิมเพียงแต่ว่าทำดีไซน์มีโลโก้เป็น Alpine นะครับผม ทีนี้ความสามารถตรงนี้ถ้าใครที่เล่น แดป อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่น แดป เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายครับว่าตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ คือตัวนี้เป็น แดป เกรดพรีเมียมนะครับ แบรนด์ของ เอ เค โดยใช้ชิปเสียงเนี่ยของ เอ เค เอ็ม เนี่ยที่รหัส เอ เค สี่สี่เก้าเจ็ด อี คิว นะครับทำงานแบบ Dual ดี เอ ซี นะครับ เป็นชิปคุณภาพสูงที่นักเล่นนะครับมั่นใจและชื่นชอบในการทำงานนะครับ หน่วยความจำตัวนี้มีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ การรองรับไฟล์เรียกว่ารองรับไฟล์แทบจะทุกสกุลนะครับ ตั้งแต่ไฟล์ เวฟทั่วไปนะครับ ไฟล์แฟลชไปจนถึง เอ่อ เอ แอล เอ ซี นะ ซึ่งวันนี้ผมสนใจมากว่า เอ แอล เอ ซี เนี่ย Apple เพิ่งเปิดให้เราฟังผ่าน stream นะครับ สตรีมมิ่งนะครับ ผ่าน Apple Music นะครับ แล้วก็รองรับถึง ดี เอส เอฟ นั่นก็คือ ดี เอส ดี นะครับผม Sampling Rate เนี่ยทำงานได้สูงสุดที่ สามร้อย แปดสิบสี่ กิโล hertz แบบ Native แต่ถ้าเกิดเล่นไฟล์ที่สูงกว่านั้น เช่น เจ็ดร้อยหกสิบแปด กิโล hertz นะครับ เขาจะเป็นการ convert down ลงมานะครับผม ส่วนตัว bit rate นะครับ ก็สามารถทำได้สูงสุดที่ สามสิบสอง บิตนะครับ แบบ native เช่นกัน แล้วก็ตัวตัว ดี เอส ดี เนี่ยรองรับตั้งแต่ หกสิบสี่ ไปจนถึง ดี เอส ดี ที่ สองห้าหก นะครับ เรียกว่าครบถ้วนในส่วนของการเล่นไฟล์เพลงหลักๆ ที่เราใช้จนถึงไฟล์เพลงขั้นสุดนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ขั้นสุดเนี่ยอาจจะหาฟังยากสักหน่อยนะครับ ในส่วนหมวดอื่นๆเนี่ยครับค่อนข้างจะเป็น basic พื้นฐานก็คือมีการต่อหูฟังแบบ balance นะครับ การรองรับบลูทูธต่างๆนะครับ แต่หัวใจสำคัญก็คือเราสามารถที่จะไปหาฟังบนบ้านบนรถผ่านอุปกรณ์ต่างๆ หาหูฟังต่อได้ แต่หัวใจพิเศษก็คือการที่เราหยิบตัวเนี้ยมาเสียบบนรถแล้วสามารถใช้งานผ่านการ control นะครับจาก Head Unit ของ Alpine ที่ชื่อว่า HDS เจ็ดเก้าศูนย์เก้า นะครับ Head Unit ถ้าใครเป็นแฟน Alpine เห็นหน้าตาตรงนี้ก็จะรู้เลยครับว่านี่คือ Alpine แน่นอน เพราะว่า Alpine F Number One Status ทั้ง สอง Generation ที่ก่อนมาหน้านี้ จะมีปุ่มกด หก อันที่อยู่ทางซ้าย อันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Alpine ที่มีมายาวนาน ใครเป็นแฟน Alpine เนี่ยรู้แน่นอนครับ ทางด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุมและ และทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของการแสดงผลนะครับ สีไฟเนี่ยครับก็คือสีไฟ ที่เป็นคลาสสิกเนี่ยต้องเป็นสีเขียวถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น generation ต่อมาสักช่วงกลางๆเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบละกัน ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวอุปกรณ์ตัวต่อเชื่อมนะครับ ที่เอาไว้เสียบสายตรงเข้ากับตัว DAP ได้เลยครับ รวมถึงเขาก็มี ยู เอส บี ช่องหนึ่งนะ เอาไว้เสียบ thumb drive ได้ แต่ว่าการรองรับไฟล์นี้ถือว่าน้อยมาก ผมว่าถือว่าไม่ไม่โดดเด่น เน้นว่าต่อกับ DAP ดีกว่านะครับลำดับต่อมาครับก็คือหัวใจหน่วยประมวลเสียงของตัว Alpine F Number One Status HDP H เก้าร้อย Audio Processor ครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวที่อยู่ออกคู่กับตัว Head Unit ของ Alpine โดยปกตินะครับ ก็คือตัวนี้จะมีทั้งหมด แปด Channel นะครับ โดย Channel ที่ หนึ่งถึงหก นะครับ ก็คือจะรองรับความถี่ตั้งแต่ สิบ hertz ไปถึง สี่สิบ กิโล hertz แล้วก็เป็น Channel ที่ เจ็ด ครับสำหรับ Subwoofer ที่รองรับตั้งแต่ สิบ hertz ไปจนถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า hertz นะครับผม ความน่าสนใจคือจะมีเรื่องของ Master Clock อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Audio Input เนี่ยจะเป็นลักษณะของดิจิตอล สามสิบสอง บิตที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโล hertz ขา out น่าสนใจมาก ๆ ครับ Audio out ครับ out ที่ แปด Channel แปด โวลต์ และก็เป็น Balance out ด้วยนะครับผม การส่งถ่ายข้อมูลเข้ามาที่ Power Amp แล้วครับ ชื่อ HDA F เก้าร้อย Amplifier ครับ อันนี้ขา Input คือ สี่ Channel แปด โวลต์ แบบ Balance แปลว่าถ้าเกิดต้องการให้มันเต็ม System เนี่ย เราต้องใช้ถึง สอง ตัวเลยนะครับผม เพื่อให้ครบสูตร ทีนี้สุดท้ายก็คือตัว ลำโพงแบบ สี่ ทางนะครับ เขาใช้ชื่อซีรีส์ว่า HDZ เก้าพัน นะครับ ลำโพงเนี่ยค่อนข้างขนาดใหญ่ทุกเบอร์เลยครับ เพราะว่าต้องการให้ได้ความถี่ความกว้างของเสียงคือปกติเราจะได้ลำโพงขนาดเล็ก แต่ว่าอันนี้ขนาดใหญ่ตั้งแต่ tweeter เลยครับ tweeter จะใช้รหัสรุ่นว่า เอช ดี แซด เก้าพัน ที ดับเบิลยู นะครับ ขนาดเขาใหญ่มากๆนะครับ หกสิบแปด มิลลิเมตร โดยปกติทั่วๆไป tweeter ที่เราใช้กันคุ้นเคยคือ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ก็ว่าใหญ่แล้วนะ อันนี้ หกสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ รองรับความถี่ที่ สามจุดห้า กิโลเฮิรตซ์ไปจนถึง แปดสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็กำลังขับอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวต่อไปตัวต่อมาคือลำโพง mid นะครับ ตัวลำโพง mid เนี่ยครับ mid range เนี่ยจะขนาดที่ แปดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็รองรับตั้งแต่ความถี่ สองร้อยห้าสิบ hertz ไปถึง สี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ที่ สี่สิบ วัตต์เช่นกัน ลำโพงวูฟเฟอร์นะครับ ขนาดใหญ่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร อันนี้ถ้ามองเป็นนิ้วนะครับ ก็คือ เจ็ด นิ้วใหญ่มากนะครับ รองรับความถี่ตั้งแต่ ห้าสิบ hertz ไปถึง แปด กิโลเฮิรตซ์ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ และสุดท้ายคือซับวูเฟอร์ครับ ขนาด สองร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ โดยประมาณก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วครับ รองรับความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบ hertz ไปจนถึง แปดร้อย hertz กำลังขับที่ สามร้อย วัตต์นะครับ นี่คือชุดลำโพง Alpine F Number one เพื่อถ่ายทอดเสียงที่ดีสู่หูของคุณครับ และนี่การกลับมาที่ยิ่งใหญ่มาก ๆ ของ Alpine F Number one Status Generation ที่ สาม ครับ มาแบบ Full Package หลาย ๆ คนคงอยากรู้แล้วครับว่ามูลค่าจะเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ ทั้งแพ็กเกจนี้จะไม่สามารถแยกได้มาทั้ง solution ราคาที่ Alpine Thailand ประกาศนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือทั้งเซตนี้จะทำให้คุณได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดบนรถของคุณนะครับผม และนี่คือข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ ของแวดวงเครื่องเสียงเทคโนโลยีที่ทาง Humming นะครับ เก็บมาเล่าให้ฟัง ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ Alpine F Number one เข้าในไทยเนี่ย คือการประกาศของ global คือ Fall Fall คือช่วงของเดือนเอ่อฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็น่าอยู่ช่วงปลายๆ เช่นกันยาไปแล้ว ก็ลองดูครับว่าประเทศไทยจะเข้าในช่วงไหน ถ้ามีการอัปเดตนะครับอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบหาข้อมูลนะครับ แล้วมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ และถ้าเกิดต้องการตามติดข่าวสารใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้คุณอัปเดตเทคโนโลยีเพื่อความบันเทิงบนรถของคุณ ให้กด subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Humming Car Studio ครับผม สวัสดีครับ